ผมต้องบอกว,ว่าผมรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากร,รุณาธิคุณนะครับและก็รู้สึกสำนึกในพระเมตตาครับของสมเด็จพระเจ้าอยูอ่อย่างมากเลยนะครับที่พระองค์ท่านเนี่ยได้พระราชทานอภัยโทษในการูุท้องราชทรรในครั้งนี้นะครับซึ่งท่านเนี่ยทรงเ,เ,เห็นความสําคัญของูุท้องราชทารนะครับว่าเป็นพระบรมศรีกรของพระองค์ท่านไม่แพ้กับประชาชนทั่วไป ทือตรงนี้ทาให้ผมซาบซึ้งใจมากนะครับที่ท่านทรงได้ให้โอกาสนะครับให้ผู้ต้องราชัรฑ์เนี่ยได้กลับตัวเป็นคนดีนะครับให้โอกาสได้กลับไปดูแลครอบครัวให้โอกาสได้ไปพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมสร้างคุณประโยชน์ให้สังคมต่อไปผมรู้สึกซาบซึ้งมากและผมจะรักษาโอกาสที่ได้รับครั้งนี้ไว้เทียบเท่าชีวิตโอกาสไม่ได้มีหมอยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมุ่งมั่นทำในความดีนะครับแล้วก็ จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะทําในสิ่งที่ดีรวมถึงจะช่วยป้องกันนะครับโณนดอนลงเรื่องอยาเสพติดด้วยแล้วก็จะไม่ทําผิดกฎหมายเพราะว่าผมเองเนี่ยได้ทําการปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และผู้แทนพระองค์ในวันนี้ก่อนออกมาแล้วว่าผมจะไม่ทำผิดกฎหมายอีกต่อไปอันนี้ือเป็นคำมั่นสัญญาที่ใ,ให้ไว้ไกับตัวเองเลยใช่ไหมครับกับตัวเองกับพระองค์ท่านกับสังคม ผมอาจจะเคยมีส่วนที่ทำร้ายสังคมนะเมื่อในอดีตมันถึงเวลาที่ผมได้โอกาสต่อไปผมจะชดใช้กับสังคมมันเป็นช่วงโอกาสที่ผมจะชดใช้ให้กับสังคมแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับกับไปดูแลครอบครัวคิดไหมครับว่าเราจะได้รับไอเเร็วๆมไม่คิดครับไม่คิดเลยเพราะว่า,าจากที่ผมคำนวณช่วงที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมีอีกสองปีคือ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ผมอยู่ในเรือนจาม,มาว่าจะมีพระราชทานไปขอโทษติดติดกันติดที่ขนาดนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับถือว่าพราะองค์ทรงมีพระเมตตาให้กับผู้ต้องราชทานอย่างสูงเลยครับอย่างเรื่องที่แรกที่ได้เจอครอบครัวเป็นไงบ้างครับพี่มันโหผู้เจ้าครับม,มันมีหลายความรู้สึกมากมันมันเหมือนวันที่เราฝันตลอดแบบสิบเจ็ดปีเราฝันถึงวันนี้ตลอด แต่สิ่งที่เราฝันมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับภาพที่เราเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าความรู้สึกม,มันใกล้เคียงอย่างมากนะครับแล้วก็ดีใจหลายๆคนที่มารอรับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เองหรือแม้กระทั่งพี่ทดดี้นะครับแล้วก็ทางพี่พี่เพื่อนๆ่จะรู้สึกว่าทุกคนอ้าแขนรับเราอบอุ่นมากวันนี้แล้วก็ตื้นตันใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะน่าจะเป็น วันที่ผมจะจดจําไปจบจนวันตายเลยก็ว่าได้ไม่น,นอนหลับนะครันอนหลับไหมจริงๆอะผมหล,หลับตื่นมาตั้งแต่รู้ว่ามีพระราชทา,านนภัยโทษแล้วแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย14-15วันหลังมาเนี่ยผมได้เข้าอบรมโ,รโครงการโข้าหนองนานะครับซึ่งเป็นโครงการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งท่านได้ทรงประทานให้แก่ผู้ทองราชทา,าน เป็นหนึ่งในการเขาเรียกว่าเป็นการอบรมผู้ต้องขังก่อนปล่อยผนโทษนะครับซึ่งทางกรมราชัณฑ์เดชได้มีการนําหลักสูตรโค้งหนองนาของออพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยให้แก่ผู้ต้องขังนะครับเกี่ยวกับเรื่องการท,รรทําเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับการการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับเกี่ยวกับการดารงชีวิตอยู่ด้วยตนเองกับการเกษตรในพื้นที่ขนาดเล็กนะครับซึ่งได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ ะได้ลงพื้นที่จริงนะครับตั้งแต่การขุดโคกนะครับการทําโคกขุดหนองทํานาทุกอย่างได้ลงมือเองหมดกับเพื่อนพี่น้องที่จะได้รับพระราชทานพระราชทานอภัยโทษอีกประมาณสองรกว่าคนในรุ่นนี้นะครับก็เพื่ออะไรกันบ้างคะวันก่อนนั้นไม่ได้พูด้วพูดไม่ออกจริงพูดพูดไม่ออกคือคือก่อนหน้านี้ผมตั้งใจว่าจะกราบเท้าขอโทษท่าน แต่ตอนที่อยู่ข้างในอะ่ะผมไม่เคยทําเลยนะในชีวิตไม่เคยทําแล้วผม,ผมจะกล้าทํำไหมอะไรเงี้ยผมคิดในใจนะแต่ยิ่งมีสื่อมาจับจ้าผมจะกล้าทํำไหมแต่พอถึงเวลาจริงๆอะ่ะผมไม่ต้องคิดเลยพี่ผมผมไม่คิดเลยผมไม่คิดเลยมันมันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมาตลอดอยาจะขอโทษท่านด้วยอะ่ะที่มีส่วนทําให้อาจจะครอบครัวลําบากใ,ในช่วงเวลา6ิบหปีที่ผ่านมา ทั้งๆท,ที่รู้นะว่าทุกๆคนในครอบครัวเขาไม่ได้รู้สึกลาบากบกับการที่จะมาดูแลเราในนี้เลยอ่ะแต่เราลูกผู้ชายอ่ะแล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวอย่างเงี้ยมันมันมันใช่เรื่องเหรอที่แบบโตอายุขนาดนี้แล้วยังให้ท่านมาดูแลอยู่เหรอพ่อกับแม่ว้างไงบ้างเมื่อปีีาเขาบอกว่าต้องร้องไห้ต้องร้องไห้แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครัแบ,บแผลเ็นคุณแม่มีน้ำตาคือ คุณแม่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเมื่อตอนผมเข้าไปในเรือนจำมีเรื่องใหม่ๆเนี่ยช่วงปีสองปีแรกแกก็ไม่สามารถที่จะกั้นน้ำตาได้เลยสักครั้งเดียวจนพ่อต้องคอยเบรกว่าเดี๋ยวแพทเขาจะไม่สบายใจนะเวลามาเยี่ยมเนี่ยเขาก็พยายามพยายามไม่รอซึ่งซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะช่วงหลายปีมาเขายิ้มแย้มยิใสคือเวลามาเยี่ยมก็ คุยแต่เรื่องดีๆกันแล้วเราอ่ะตอนนี้ร้องตอนนี้ร้องเอ,อ,นนองเอวะเนี้ยมันปกติผมไม่ใช่คนแบบนี้นะ,อ,นะอืมเรียกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ตื่นตันใจที่สุดเลยมันมันรอคอยมาตลอดเวลามันเป็นโอกาสมันเป็นวันที่เหมือนกับเกิดใหม่มแล้วก็ยิง่งยิ่งได้รู้ว่าสังคมเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพร้อมที่จะอ้าแขนรับมันรู้สึก เกินคาดที่เราที่เราคิดไว้นะครับเราจะทำอะไรต่อไปามามานาคตตัวเอง,องเอ่อมผมว่าผมต้องผมผมต้องวางแผนชีวิตอีกเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาถึงวันนี้เนี่ยเกือบสิปีเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดผมจะต้องเก็บเกี่ยวข้อมูลนะแล้วก็ค่อยๆศึกษาการใช้ชีวิตในปัจจุบันไปนะครับ คุเริ่มการปรับตัวไหมครการปรับผม,ผมว่าไม่ผมผมไม่กังวลเท่าไหร่เพราะว่าผมผมเชื่อว่าเดี๋ยวทางคุณพ่อหรือว่าพี่ๆน้องๆเราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ผมแน่นอนอนะครับผมก็จะมีอลไรก็จะต้องพยายามปรึกษาก่อนเพราะว่าเท่าที่ทราบมาจากพี่สาวหรือคนรอบข้างเขาบอกว่าการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันมันต้องระวังหลายอย่างมาผมใช่ผมก็ต้องระมัดระวังตรงนี้อย่างมากก็ต้องเชื่อฟังเขาหลังหลังจากเป็นเด็กที่มันนานใช่ ว่าทุกอย่างมันมีทั้งสองด้านนะพี่นะถ้าผมไม่เข้าไปอยู่ในเรือนจําผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้มั้งเพราะว่าผมใช้ชีวิตเสี่ยงมากเลยนะครับเมื่อตอนช่วงวัยรุ่นสิบกว่ากว่ายี่สิบกว่าคือใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้เลยอ,ะอ่ะพอพอพอ,พอมาอยู่นี้มันเหมือนกับอีกหนึ่งก็คือความโชคดีความโชคดีในความโชคร้ายนะผมว่ามันมีคุณค่าต่อชีวิตผมมา,ากแต่ ถ้าลงในในรายละเอียดลึกๆเนี like. ่ยว่าผมได้อะไรเนี่ยมันคงต้องคุยกันยาวมากเว้ไว้โอกาสหน้าถ้าถ้าผมพร้อมผมเริ่มปรับตัวสังคมได้แล้วแล้วผมพร้อมที่จะมานั่งสัมภาษณ์กันแบบยาวๆลงลึกในรายละเอียดเนี่ยผม่อยนัดพี่ๆมาคุยกันใหม่ดีกว่าคือเรื่องเพลงเนี่ยมันเป็นชีวิตของผมอยู่แล้วผมอยู่ข้างในผมเขียนเพลงมาเยอะมากแล้วผมก็รอโอกาสที่จะมาพีเต์ให้ทุกๆคนฟังด้วย มันเป็นเรื่องที่ทั้งเกิดขึ้นจริงกับตัวเองแล้วก็กับคนรอบข้างนะครับแล้วก็เรื่องการพัฒนาตัวเองในด้านดนตรีที่รักเนี่ยคือทําอยู่ตลอดเวลามีการวางแผนทําอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งงานเพลงได้ฟังแน่นอนแล้วก็ได้มีการคุยกับเปรมนะฮะมือเบสของ power pet เนี่ยเขาข้ามาแล้วตอนที่เขามาเยี่ยมรวมถึงเมื่อกี้นี้ด้วยคือมีโอกาสอย่างมากที่ท,ที่ที่จะกลับมารวมตัวกันแล้วก็ทําเพลงใหม่ครับมีความอย่างสูงเลยครับ ว่าเป็นเป้าหมายแรกหลังจากที่ออกไปนะจะได้ทำยังยังฮะยังคือผมต้องคิดแล้วก็ต้องต้องวางแผนก่อนนะฮะเพราะว่าเป้าหมายแรกจริงๆที่ผมตั้งใจไว้ผมอยากจะบวชให้แม่แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ว่ากันว่ากัน